กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับผมวันนี้เขียวเลมอนอองต้อง ครับผม กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับผมวันนี้ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับอ้ายนาวินChannelนะครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมากินของแซ่บ อีสานนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีของอำเภอโขงเจียมนะครับ มื้อนี้ได้แนวแซ่บมาครับผมมะขามดองพี่น้องมะขามดอง ว่ามันแล่นลงทงโด่งๆแล้วกินแล้วแล่นลงทงเลยพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วน้ำลายแตกครับผมซุ่มเจ้านั่งเบิ่งหันน้ำลายหยดเลยได้ขนาดนั้นได้กินได้เนี่ยขนาดผมเว้าเสื่อมได้ยังหุ่มแขวเลยพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วโอ้ย เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ปาดมะขามหน่วยงามๆเลยพี่น้องเพิ่นดอง เทียกว่าจะมะขามเสื่อมมาผมเห็นมะขามดองงามหน่วยงามหลายวะ ไปย่างตลาดวะ คิดพ้อพี่น้องเลยแล้วมัน บ้า ได้มะขามดองไปจวดสู่พี่น้อง น้ำลายแตกเบิ่งกันนะว่าซั่นผมก็เลยจัดมาเลยครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ครับแจ่วเฮา เป็นแจ่วธรรมดาครับผมเฮ็ดแล้วเฮ็ดเองนะครับแจ่วใส่รสดีบักพริกพ่อแจ่วกินกับมะขามบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายครับผม มื้อนี้ผมสิมา จวด กินส้มครับผม น้ำลายแตกสู่พี่น้องเบิ่งครับผมมาคำแรกแห่งหมานขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับผมมากินนำกันเด้อครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับมากินมะขามดองกันนะครับผม ครับผมคำแรกครับผมพี่น้อง นี่ ผมใส่เบิ่งนะครับ เหนียวขุยจังซี่เด้อครับผม นายบ่ต้องเอาออกเลยครับพี่น้อง แซ่บด้วยกันเด้อครับ นี่ครับผม คำโอเลยใหญ่ๆ แซ่บ ครับพี่น้อง คือรสชาติเขานี่สิบ่สมนะครับเพิ่นดองมามันสมหวานๆส้มๆเปรี้ยวๆจักหน่อยบ่เปรี้ยวแรง กินกับพริกข้าวคั่วเราพริกรสดีเรา รสชาติบ่อยากสิพากครับพี่น้องว่ามันแล่นลงท้องครับแซ่บได้แตกนี่พี่น้อง นี่ใช้แน่เนี่ย กินผู้เดียวก็เบิดนะซ้ำ ผมหมูครับว่าเขาเอามะขามหยังมาดอง เนาะ มันใหญ่เยอะ น้ำลายแตก หน่วยบักใหญ่เลยครับ เขียวเลมอนอองตอง โอ้ยเบิ่งแต่สีมันก็แซ่บแล้วได้ครับผมบ่อยากสิพากดอก เออมาพริกกะคาบโคโลครับ มึงที่มะขามกับเจียว อันผู้ใดเห็นคลิปนี้ยามเที่ยงๆยามมื้อแลง ผมบ่อยากสิบอกครับ อยากนำผมซุคนล่ะผมว่าหั่น เพิ่งเลิกเรียนครับพี่น้อง เลยไปตลาดว่าหาแนวส้มแข่วมาสู่พี่น้อง ได้มะขามนี่ครับมาเป็นนี่ มันบ่ส้มครับมันแซ่บเลย ผมว่า ข้าวดองเองบ่แซ่บปานนี้ ลมพัดสาดพี่น้อง สารเพื่อ ผมว่าแซ่บนะครับ <coughs> สวัสดสวัสดอย่าเจอพี่น้อง ใส่ลงไป ป๊าด คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เด้อเด้อ แซ่บ แซ่บแซ่บ น้องเบิ่ง หน่วยบักใหญ่บ่แม่นส่ำแขนเบิ่งบ่จัก เบิ่ง พู้นน่ะ โอ้เบิ่งดิ หน่วยใหญ่แรงนั่นนี่ครับ มันน้อยๆ ผมว่ามะขามมันปลาหมึกครับ ขามปลาบึกนะครับ ผมก็บ่จักหรอกเห็นเขาว่าไปซื้อนะ หน่วยสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะสวดสู่พี่น้องเบิ่ง รสชาติมันดีจริงๆครับท่านผู้ชม มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผมเสียงลม ครับผม อ๊าดโธ่ ยำลึดยำลึด คำสุดท้าย ฝากเป็นกำลังใจอ้ายนาวินนำเด้ออย่าลืมเด้อ เบิ่งอยู่เด้อเบิ่งอยู่เด้ออย่าลืมเด้อครับ ครับผม